สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ doombear Cave ถ้ำหมีนรกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะมาพูดถึง Anime ที่ผมเรียกได้ว่า hype ที่สุดเลยนะครับ กับ Chainsaw Man นั่นเอง วันนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะมาพูดถึงเรื่อง Chainsaw Man นั่นเองนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับได้มีการปล่อย PV ออกมา ซึ่งผมก็เข้าไปดู PV ด้วยแล้วก็เข้าไปดูงานโดยรวมของ MAPPA ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเรื่อง PV ที่ปล่อยออกมานะครับแล้วก็คุยเรื่อง Chainsaw Man นิดหน่อยแล้วก็ Q&A ที่เกิดขึ้นหลังงานนะครับก็เท้าความนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือผมอ่ะชอบ Chainsaw Man มากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนแรกที่เขาประกาศทำ Anime เนี่ยก็ลุ้นอยู่นะครับว่าสตูดิโอไหนมันจะได้ทำเนาะแล้วก็สรุปว่าได้ MAPPA ไปซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ยังกังวลอยู่ว่า MAPPA เนี่ยจะออกมาโอเคไหมเพราะว่าเอ้ยเราว่า MAPPA ทำงานออกมาได้ดีครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า MAPPA มันงานมันโหลดนิดนึงนะครับคือแบบเขามีงานเยอะมากเลยผมกลัวว่าแบบ เอ้ยจะมีเวลาทำไม่พอหรือเปล่ากำลังคนจะไม่พอหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าดูจากแนวทางของตัว teaser ที่ปล่อยออกมานะผมรู้สึกว่าโล่งใจไประดับหนึ่งนะครับคิดว่างานเนี่ยน่าจะออกมาสเกลเดียวกันกับ jujutsu kaisen ซึ่งดีมากๆนะครับคือส่วนตัวผมอ่ะ ดู jujutsu kaisen แล้วก็อ่านด้วยนะผมคิดว่า Anime เป็นการยกระดับขึ้นมาจากมังงะเลยคือมังงะมันดีอยู่แล้วแต่ว่า Anime ผมรู้สึกว่าตัว Anime ทำได้ดีกว่ามังงะซึ่งมันไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับคือส่วนใหญ่อะมันจะเป็นประมาณว่าดู Anime แล้วคนจะบอกว่าแบบเอ้ยอ่านมังงะเนี่ยมันสนุกกว่าดีกว่านะแต่สำหรับผมอะผมว่าสำหรับ jujutsu kaisen น่ะ Anime ทำออกมาได้ดีกว่ามังงะมาคุยกันเรื่อง Chainsaw Man PV กันแล้วกันนะครับก็ผมไม่เปิดเสียงนะเดี๋ยวบินแล้วก็ผมจะทำจอเล็กๆหน่อยนะครับคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ดูกันหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็น่าจะกดไปดูซะนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะพูดถึงเรื่อง PV เนี่ยผมคิดว่าเอ้ยเขาโชว์นะเขาโชว์งานภาพให้เรามั่นใจเลยว่างานภาพเนี่ยจะออกมาทรงเดียวกับจูจุสึแน่นอนนะครับแล้วก็พวกแสงสีลายเส้นอะไรแบบนี้ทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็คิดว่าเอ้ย ผมคิดว่าเขาแบบ เขา translate เส้นของอาจารย์ฟูจิโมโตะออกมาได้ดีครับแต่ช็อตพวกเนี้ยผมคิดว่าช็อตพวกเนี้ยมันอยู่ใน OP แน่เลยว่ะผมอยู่ในเพลงว่ะผมรู้สึกมันมีความรู้สึกบางอย่างเว้ยว่าแบบมันไม่ใช่ช็อตใน Anime อะนึกออกป่ะเรื่องแบบเรื่องสีเรื่องแสงอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ช็อตใน Anime ที่อยู่ในตอนเว้ยผมเดานะไอช็อตเนี้ย ไอช็อตพวกเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยครับช็อตแบบเนี้ยผมคิดว่าเนี่ยมีโอกาสอยู่ใน Anime น่าจะเป็นตอนเปิดเรื่องแล้วก็น่าจะมีแบบตอนย้อนอดีตนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเนาะผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่แต่ว่าไอช็อตในบ้านน่ะไอช็อตบ้านฮายาคาวะเนี่ยผมว่าแม่งเป็น OP แน่เลยผมว่าอยู่ใน OP แน่เลยเนี่ยโอ้โหแสงมาอย่างเงี้ยเนี่ย OP แน่นอนเนี่ยมีโชว์อ่างล้างมือเนี่ยผมว่าช็อต OP แน่นอนครับ อันเนี้ยผมว่าก็ OP เว้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ มันมีอะไรบางอย่างว่าแบบเดี๋ยวมันต้องมีเครดิตชื่อคนขึ้นข้างๆอ่ะ อันเนี้ยผมว่าก็ผมรู้สึกว่ามันอยู่ OP หมดเลยเว้ยพวกเนี้ย อันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยพวกที่เหลือหลังจากนั้นน่ะผมว่าไม่ใช่แล้วพวกเนี้ยน่าจะหยุดน่าจะเป็นช็อตจริงๆใน Anime โหเฉียบปะ โหแม่งโคตรเท่เลย ออกมานาทีเดียวแต่ว่าแบบโอ้โหแม่ง hype มาก เดี๋ยวย้อนกลับก่อนเพราะว่ามันไวมากผมพูดไม่หมดก็ ถ้าใครอ่านหนังสือเนี่ย น่าจะรู้ว่าไอ้ช็อตเนี้ย มันไม่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันไม่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักมันจะอยู่ในท้ายเล่มถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เป็นไปทะเลอ่ะผมรู้สึกว่ามันอยู่ท้ายเล่ม เป็นฉากที่เพิ่มเข้ามานะครับไม่อยู่ในมังงะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นการเพิ่มของมังงะหรือว่ามันเอาตอนท้ายตอนที่อยู่ท้ายตอนมาเพราะผมถ้าจำไม่ผิดผมคุ้นๆว่ามันเหมือนจะเป็นตอนที่มันอยู่ท้ายเล่มอ่ะ เอามาทำด้วยซึ่ง อันจูจุสุเขาก็ทำเขาเอาตอนท้ายเล่มมาทำเป็นแบบตอนท้าย Anime หรืออะไรแบบนี้ครับเป็น snippet ตอนท้ายอะไรแบบนี้ก็รอลุ้นกันไปครับว่ามันมีฉากมันจะมี beach episode จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยฉากอากิกับ ฮิเมโนะเนี่ยก็ไม่มีในมังงะนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบภาพหลอนภาพลวงตาหรือว่ามีจริงๆคือมันจะเพิ่มบทเขียนขึ้นมาเพิ่มจริงๆเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ Chainsaw Man มันมีที่ว่างให้เพิ่มเติมอะไรเยอะมากเลยนะครับในตัวมังงะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีตอนท้ายๆคิดว่าซีซั่นแรกอ่ะ เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นพวกนี้ละเป็นตัวละครในตอนในอนาคตเนาะผมเลยคิดว่า เขาน่าจะมา way เดียวกันกับ จูจุสุก็คือทำเป็นสองครึ่งน่าจะแบ่ง2ครึ่งนะครับ คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็น PV ของช่วงครึ่งแรกนะถ้าเขาจะทำแค่ถ้าเขาจะทำแบบ20ตอนนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมากันกี่ตอนเพราะว่าในที่มีการประกาศแล้วก็ในงานเขาก็ไม่ได้อธิบาย นะครับว่ามันจะมีกันกี่ตอนเราก็จะเดาไม่ได้ว่ามันจะทำถึงตอนไหนเนาะแต่ว่าจากในฉากทั้งหมดเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันถึงแค่คาตานะ arc นะครับมันคือแค่ภาคดาบคาตานะนะไม่น่าจะไปถึงภาคลีเซ่อันนี้จะอยากจะพูดถึงอันนี้มากเพราะช่วงเนี้ยจะเป็นเห็นชัดแล้วว่าตอนแรกเขาโชว์งานภาพใช่ไหมตอนนี้คือโชว์ฉากแอคชั่นละ เนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากแอคชั่นเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เป็นสู้กับปีศาจค้างคาวแล้วก็ปีศาจทาก แล้วก็ช่วงสู้กับปีศาจซอมบี้ตอนแรกๆนะครับ อันนี้ที่ผมอยากจะบอกก็คือเนี่ยแหละว่า Chainsaw Man อ่ะมัน มีที่ว่างให้เติมอะไรเยอะมากเว้ยเพราะว่าแบบงานภาพของอาจารย์ฟูจิโมโตะอ่ะเขาจะวาดเป็นเหมือน comic อ่ะ นึกออกปะเขาจะวาดเป็นแบบเป็น splash page ใหญ่ๆแต่เขาจะไม่ลงรายละเอียดการต่อสู้เว้ยมันจะไม่เหมือนแบบอารมณ์แบบนารูโตะบลีชหรือว่าแบบ demon slayer หรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่แบบประมาณว่ามันจะต้องมีการเขียนฉากแอคชั่นมันจะแบบเยอะๆๆๆๆๆๆอะไรแบบนี้นะก็คืออย่างเงี้ยแมปป้าเนี่ยก็จะปล่อยเต็มที่เลยเพราะว่าฉากสู้กับซอมบี้อย่างเงี้ย ในมังงะมันก็มีแค่เป็นแบบเป็น splash page ใหญ่ๆโชว์ใช่ไหมแล้วก็มีฉากแบบ ฉาก iconic อยู่ประมาณ 2-3 ท่าเท่านั้นแต่ว่า แมปป้าเนี่ยก็จะต้องไป animate ฉากสู้เองหมดเลยก็คือเป็นแบบ open ให้แมปป้าเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งจากที่เห็นมาเนี่ยผมว่าทำออกมาสวยนะแล้วก็ ที่แฟนกังวลนิดนึง ตอนแรกเพราะเขาคิดว่าจะเป็น 3D หรือเปล่าเพราะว่าบางคนไม่ชอบ CGI ทำ 3D เนาะผมคิดว่าเขาน่าจะทำ animate ตัว Chainsaw Man ตัวทุกตัวที่เป็น ที่เป็นไฮบริดอะครับผมคิดว่าน่าจะ animate เป็น3มิติแบบนี้แหละก็คิดว่าเพื่อนๆคิดว่ามันจะทำกันกี่ซีซั่นคิดเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าซีซั่นแรกจะทำถึงไหนผมคิดว่านะถ้าทำ13ตอนน่ะผมอยากให้เขาทำทีละ13ตอนเว้ยเพราะว่าเราก็รู้กันว่า Chainsaw Man มันจบแล้วเนาะมันมีแค่11เล่มเองอะผมไม่อยากให้มันรีบจบอะ ผมไม่อยากให้เขาทำให้เขารีบทำไล่ไล่ไล่ผมคิดว่า แมปป้าน่าจะทำ13ผมเดานะทำ11ตอนก่อน ทำ11ตอนแรกแล้วก็จบแค่คาตานะ arc พอจบถึงภาคดาบคาตานะพอแล้วก็ ที่เหลือก็จะได้แบบไปทำอีกประมาณ2ซีซั่นแล้วค่อยจบก็คือผมเดาๆว่าน่าจะประมาณ3ซีซั่นเนาะ11เล่ม3ซีซั่นน่าจะจบแต่ว่า ถ้าทำรวดเดียวจบเลยอ่ะ เป็นไปได้ไหมผมว่าก็เป็นไปได้ ก็คิดว่าถ้าทำ24ตอนน่าจะจบครึ่งแรกดาบคาตานะใช่ไหมแล้วก็ครึ่งหลังก็จบเลย อาจจะทำซีซั่นเดียวจบเลยผมว่ามันทำทันอยู่เพราะว่า Chainsaw Man เนื้อหามันไม่ค่อยเยอะแต่ว่าดูจากขนาดแล้วอ่ะผมว่า ประมาณ2ซีซั่นน่าจะกำลังดีครับทำจบ ก็เดี๋ยว ต้องรอดูว่าเขาให้เขาประกาศเพิ่มเติมเพราะตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีเลยขนาดวันฉายยังไม่ออกเลยอ่ะเพราะว่าไอ้ที่มีวันที่ขึ้นมาตอนแรกตอนหลังอ่ะมันจะเป็นวันฉายที่เป็น one shot ของเรื่องใหม่ของอาจารย์ฟูจิโมโตะนะครับวันที่17เดือนหน้า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง Q&A แล้วกันนะครับว่า Q&A เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ช่วงท้ายของงานเนี่ยก็จะมีการเอาคำถามที่แฟนๆเนี่ยส่งมาใน Twitter นะครับแล้วก็เอาไปให้อาจารย์ฟูจิโมโตะตอบซึ่งเขาก็เอาคำถามเอาคำตอบเนี่ยมาขึ้น PowerPoint เนาะตอนท้ายเป็นสไลด์ไปนะครับก็อันนี้ผมเอาที่เขาแปลมาผมไม่ได้พูดญี่ปุ่นเนาะผมเอาที่แปลมาจากใน Twitter นะครับก็อย่างเช่นแบบคำถามแรกนะเขาถามเลยว่าเอ้ย อาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ย รู้เมื่อไหร่ว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับก็ อาจารย์ฟูจิโมโตะเขาก็บอกว่าตอนประมาณม.ปลายเอ้ยม.ต้นนะครับตอนประมาณม.ต้นเนี่ยเขาตื่นมากลางดึกเว้ยไปเข้าห้องน้ำใช่ป่ะแล้วก็ได้ยินแบบพ่อกับแม่แอบคุยกันเว้ยบอกว่าทัตสึกิเนี่ยน่าจะโตมาเป็น NEET ไม่มีงานทำแน่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลลูกเราให้ดีกว่านี้นะครับอะไรประมาณนี้ก็เป็น moment ที่ อาจารย์ฟูจิโมโตะ รู้ว่าเฮ้ยจะต้องมาเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วล่ะเพราะว่าเขาอ่ะอยากจะทำงานเขาอยากจะสร้างผลงานใช่ไหมเขาเป็นคนชอบดูหนังชอบเกมชอบการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาคิดว่าเขาอ่ะไม่สามารถที่จะ ทำหนังได้เว้ยเพราะว่าการทำหนังมันต้องใช้หลายคนถูกป่ะมันต้องมีแบบนักเขียนมีสตูดิโอมีงบมันใช้ทุนเยอะมากแต่ว่าถ้าเขาเนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนหรือว่าเป็นนักเขียนนิยายเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเรื่องราวของตัวเองได้ในราคาที่ถูกกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่เขาเนี่ยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับ คำถามที่2นะครับก็จะเป็น อะไรคือ inspiration หลักของการสร้าง Chainsaw Man นะครับแล้วก็อาจารย์ฟูจิโมโตะเขาก็บอกว่าหนังเรื่อง Texas Chainsaw Massacre นะครับก็คือหนังผมจำไม่ได้ชื่อไทยมันชื่ออะไรนะแต่ว่ามันเป็นหนังเลื่อยอ่ะ เจอละหนังมันชื่อสิงหาสับนะครับที่มันเป็น ฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้เลื่อยครับเขาบอกว่าเลื่อยมันเท่มากเขาก็เลย ชอบ image ของเลื่อยมันดูเท่มันดู strong อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็คำถามที่3นะครับว่าความฝันของ โปจิตะเนี่ยก็คือ มันจะ spoil ป่าวะ คือคนมันถามว่าความฝันของโปจิตะก็คือการถูกกอดนะครับการที่มีคนกอด เขาเลยถามว่าแล้วความฝันของฟูจิโมโตะเนี่ยคืออะไรความฝันของอาจารย์ฟูจิโมโตะคืออะไรนะครับอาจารย์ฟูจิโมโตะเขาก็บอกว่าความฝันของเขาก็คือแค่มีชีวิตดีๆสบายๆแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็คำถามถัดไปนะครับก็เป็นคำถามเกี่ยวกับอาหารเช้านะครับบอกว่าอาหารเช้าที่ชอบที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับอาจารย์ฟูจิโมโตะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะทำงานเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยจะเช้าหรือจะกลางคืนเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับมันจะเป็นเพราะว่าน่าจะพูดประมาณว่าแบบทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรแบบนี้นะครับก็บอกว่าถ้าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ อยากที่จะกินไข่ลวกนะครับ แล้วก็มีเนื้อบ้างนิดหน่อยเนื้ออะไรก็ได้โยเกิร์ตแล้วก็กินยา อะไรวะ กินอาหารเสริมนะครับซึ่งเขาเองก็เนี่ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากินอาหารเสริมไปเนี่ยมันจะช่วยหรือเปล่า แล้วก็ คำถามถัดไปนะครับเกี่ยวกับความกลัวเพราะว่าปีศาจในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความกลัวเนาะเขาก็ถามว่า สิ่งที่อาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยกลัวที่สุดคืออะไรนะครับอาจารย์ฟูจิโมโตะเขาก็บอกว่า สิ่งที่เขากลัวเนี่ยเขากลัวคนที่ไม่ทำตามกฎ ระเบียบอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาเนี่ยวันหนึ่งเขาเห็นแบบ ลุงแก่ๆเนี่ยเดินไปเตะนกพิราบเว้ยแล้วเขาก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยเพราะว่า คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการทำลายกฎระเบียบแบบกฎหมายอะไรแบบนี้นะแต่มันเหมือนกับมันทำลายกฎของสังคมที่แบบเราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แบบเนี้ยเขาก็แบบ คิดว่าแบบเอ้ยลุงคนนี้แม่งน่ากลัวมากเลยแล้วก็เขาไม่ชอบเว้ยที่จะแบบว่าอยู่กับคนแบบนี้เพราะว่า ถ้าอยู่ดีๆเขาจะลุกขึ้นมาเตะนกพิราบได้เนี่ยแสดงว่าอยู่ดีๆเขาอาจจะแบบทำอะไรที่มันโหดร้ายกว่านี้ได้บ้างได้อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็ คำถามถัดไปครับว่าโปจิตะเนี่ยเวลาจับเนี่ยเวลาเราจับเดี๋ยวจะอุ้ยผมลืมมีนี่อยู่ลืมเอามาโชว์โหพูดตั้งนานนะครับก็เขาถามว่าแบบโปจิตะเนี่ยเวลากอดเวลาจับเนี่ย texture มันเป็นยังไงนะครับก็เขาก็บอกว่าโปจิตะเนี่ย texture มันน่าจะประมาณคล้ายๆกับ dry marimo moss ball นะครับซึ่งเดี๋ยวผมเอารูปใส่ให้ดูมันจะเป็นแบบน่าจะเป็นผมเดานะมันน่าจะเป็นเหมือนก้อนหญ้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นขนขนเหมือนหญ้านะครับ แปลกดีเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเราดูในลายเส้นเนี่ยมันก็จะเราก็คิดว่ามันจะเป็นเหมือนแบบมัชเมลโล่เนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นหมานะผมมันก็เลยแบบมีขนนะแบบเนี้ย แล้วก็มีคนถามนะครับว่าเอ้ยถ้าสมมติว่า อาจารย์ฟูจิโมโตะจะตายเนี่ยแล้วก็นึกถึงหนังสักเรื่องเนี่ย เขาจะนึกถึงเรื่องอะไรนะครับแล้วก็อาจารย์ฟูจิโมโตะก็บอกว่า เขาอะ ชอบดูหนังมากเลยแต่ว่า ถ้าให้พูดตอบตอนนี้เลยเขาจะบอกว่าพาราไซต์เว้ยเพราะว่าเขาชอบซีนที่คนลูกอะครับคีจังอะ ที่เหมือนกับว่าหาสัญญาณ Wi-Fi บนส้วมอะครับนึกออกปะในพาราไซต์อะเขาบอกเขาว่าฉากนี้มันเป็นฉากที่แบบสวยงามมากนะครับซึ่งผมว่าหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าแบบมันอารมณ์ feel เดียวกันกับมุกตลกใน Chainsaw Man มากๆเลยประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้รีบถ่ายสั้นๆก็หลังจากนี้เนี่ยผมเตรียมทำคอนเทนต์ Chainsaw Man อยู่นะน่าจะประมาณ อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำไว้คือคิดว่าน่าจะได้ทำเยอะหน่อยเพราะผมแบบชอบมากนะครับ อ่ะก่อนจากกันเนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุน Channel นะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นป๊อปสตาร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับก็ตอนนี้โรงหนังยังไม่เปิดเนาะแต่ว่าถ้าใครแบบดูหนังอยู่บ้านดู Anime เล่นเกมอะไรแบบนี้ก็ซื้อมาทานได้นะครับถ้าใครแบบหิวหรือว่าอยากมีความอยากกระเฮี้ยนกระหือรืออยากกินป๊อปคอร์นนะครับก็ถ้าเป็นตัวป๊อปสตาร์ไมโครเวฟป๊อปคอร์นเนี่ยก็จะเป็นป๊อปคอร์นเมเจอร์เลยเหมือนป๊อปคอร์นเมเจอร์เลยรสชีสนะครับซึ่งผมว่าเป็นป๊อปคอร์นเมเจอร์รสชีสคือเป็นป๊อปคอร์นที่ผมกินประจำนะครับเวลาดูหนังแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นป๊อปคอร์นที่ คนชอบที่สุดแล้วล่ะนะ แล้วก็ถ้าใครชอบแบบป๊อปคอร์นหวานเนี่ยก็อยากจะแนะนำเป็นนี่นะครับเป็นป๊อปสตาร์สแน็คนะครับก็จะมีรสแบบรสชีสรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสแมคเคียคาราเมลมัคคิอาโต้รสบานอฟฟี่อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางแอป Delivery นะครับแล้วก็ซื้อได้ที่วิลล่าแล้วก็กูเม่มาร์เก็ตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Channel นะครับก็คือ Membership ของเราเองนะครับก็ขอขอบคุณคุณ The New Om 24 นะครับคุณอิทธิมิวคุณวรพัฒน์อานะครับคุณนิกกี้คุณน็อต 78 M1 คุณเดชนะครับคุณปิตินะครับแล้วก็คุณณัฐสุพนัทแล้วก็คุณชิมเฮดแล้วก็ขอบคุณคุณเซนิตสำหรับการสนับสนุนนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อัพคอนเทนต์เลยนะครับเพราะว่าแบบมีหลายเรื่องมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ เหมือนกับหมดไฟนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไฟกลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันได้นะครับคิดว่าน่าจะมีวิดีโอลงทุกอาทิตย์นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์เกมอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับก็ไว้เจอกันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย